ว้าวดาราคุณผู้ชมคะเป็นชลาทิศค่ะสวัสดีค่ะคุณคะที่ฉันแต่งตัวเพื่อคุณวว้าจุดนี้เราอยากจะทราบว่าคุณเคยดูรายการสีโพดามาก่อนไหมคะเคยดูครับชื่นชอบไหมคะชื่นชอบครับชื่นชอบอะไรในรายการนี้คะเออชอบหลายอย่างเลยชอบช่วงละครชอบดชละครชอบดูชอบเอาแขกผู้หญิงผู้ยญิค่ะ ที่พวกเขาตื่นเต้นนะที่พี่เต้นมาเป็นที่เชิงเนี้ยมันน่ากลัวมากกับพลังเสียงที่มันพ่นไปใส่กันอยู่ไม่จะเป็นทางการละครหรือยังไงสบายสบายเดี๋ยวเราคอยดูเมื่อเป็นชาราชิตบอกว่าเป็นเพลงสบายเดี๋ยวเราจะคอยดูงั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตนะเดี๋ยวไปขอเวทีขออยินดีมากรไปกรี๊ดไปกรี๊ดวะที่เบนชาราชิตร้องเพลงออกไปที่ในช่วงที่สองคนกรี๊ดนะครับเอาได้ได้ไม่โดดเสียงไม่โดดเดี๋ยวจะตกใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวให้พี่เบนไปเตรียมตัวกันนะคะได้เลย I ใหญ่ the

ได้มยคะเล่นเล่นด้วยสิแหมแก็รักของรายการสนุกจะตายขอทราบความรู้สึกหน่อยพอปกติเราเป็นคนดูแล้ววันนี้เราควรจะได้มาเป็นคนหนึ่งที่เป็นตัวละครที่มาอยู่ในาสี่ผดับการละครเป็นไงบ้างก็ดิงแป้จะได้มีเวทมนตร์กับเขาบ้างเอาเอาเวทมนต์มีเวทมนต์มานนาแล้วฉันจะใส่เธอฉันจะใส่เธอ สวัสดีครับผมชื่อแฮร์รี่แฮร์รี่พอตเตอร์ตัวจิตร้าเรียมชาบิทรงพลเดี๋ยวไมเป็นไรคะวันนี้เป็นยายครับยายที่อยู่ในบ้านพักคนชราตั้งเป็นคุณตาผมเป็นยายเป็นคุณตาเดี๋ยวดูคุณตาเเราจะให้ดูว่ายังไงคุณตาแบงคฟันมากตาเก่งมากที่โคตร ก็รอดูกันนะว่าเวลาพี่เบนชลาทิศมาเจอเหล่าสิ่งพิธีกรแล้วเนี่ยพี่เบนจะมีอาการเป็นยังไงโอเคปะผมชื่อรอยครับเป็นเพื่อนสนิทของแฮร์รี่เราสองคนรักกันมากครับรอยไม่เจอแม้แถึงนายเชอร์ที่ได้รับเหมือนกันนี่ไม่ใช่แค่เปิดธรรมดาแรกนแฮร์รี่มันจะเป็นวันที่นายได้เปิดโลกทัศน์อะไรใหม่ๆครั้งแรกด้วย เดี๋ยวเรามารับกันดีกว่าบว่าตอน้อมเนี่ยแค่ตอน้อมงพี่เบนที่กอดก็คือเดี๋ยวกุ้ยไม้เศษเศษไม้อะไรอย่างเงี้ยห้รอบตึกรอบเมื่อกี้นี่เป็นสิบนะแต่ดูตอนตัวนี้เออพี่เบนกอดเออพี่เบนกอดกันตลอด やったー ู้สึกหลังจากที่เราได้เป็นคนดูแล้วเป็นก็ต้องการที่จะมาเล่นสี่คนทำตารละครวันนี้ได้มีโอกาสมาเล่นแล้วเป็นไงบ้างตลกมากขำม,มากอันขำมีอยู่ไม่เป็นตัวละครเลยดูแต่ขำครับไอที่กอดที่เห็นไปนี่คือตามบทหรือตามบทครับเขาให้กอดแทนนี่ครับอ๋อไม่มีการแบบต้องการไม,<อ>ไม่มีน้องรอ<ม>้อเลยไม,ไม่มีแบบว่าในบเทเขียนให้กอดทั้งเดีวยวล้กอดตลอดเวลาไม่มีครับสาบานให้ฟ้าผ่ามีก็ได้ นี่แหละจะาพ่อบอกกับแฟนๆไมหมคะเบนกับเทปนี้ที่เรากำลังจะได้ให้คนได้ดูกันก็สําหรับแฟนๆรายการสีพอดํานะครับก็หวังว่าเทปนี้จะทำให้ทุกท่านได้มีความสุขด้วยกันกับพวกเรานะครับก็ขอให้มีความสุขกับเทปนี้ค่ะสีพอดำพวกเราคือสีพอดำสีพอดำเรามาแล้สีพอดำทานความรู้สึกกันดีกว่าว่ามีไพ่ใบพิเศษพี่เบนจะลาทิรู้สึกไงบ้าง ป็นพิเศษจริงๆนะเพราะว่าอย่างพี่เบนเนี่ยเราเป็นศรริลปินที่แบบเราคอยติดตามผลงานเขาแล้วก็เห็นแบบเขาแบบเก่งมากๆอะเป็นคนที่แบบสุดยอดบบอะทำหน้าอนะคือพ,พลังของเขาเนี่ยพอออกมาร่วมกับเราเนี่ยมันทําให้พลังมันแบบมันคูณเข้าไปไม่รู้กี่เท่าไรต่อเท่าไรฮนะทำให้แต่ละเพลงที่เขาร้องเนี่ยมันมีแบบแมจิกมันมีความแซ่บมันมีความแบบม,ม,มีทุกอย่างอยู่นั้นหมดแล้วอะครับเพราะว่านอกจากความสนุกสนานที่ได้แล้วเนี่ยเราได้ฟังเพลงพพอกจากพี่เบนด้วย คือมันกินใจมากๆค่ะเพลงใหม่ล่าสุดเขาอะเฮรักต้องบอกเลยว่าผมไม่เคยฟังเพลงนี้มาก่อนพอเราได้ฟังพี่เป็นทครั้งแรกเราได้ยินทุกคาพูดที่เขาต้องการจะสื่อสารไม่เคยฟังเพลงที่ <c ười> ภาพมันขึ้นมาบนหัวมาแล้วคาที่เขาเอ,อ่ยออกมามันจินตนาการได้ตามคาที่เขาบอกแล้วว่าจะเป็นเหวหรือภาพที่คนกําลังกระโดดออกมาด้วยความ มีอินเนอร์ที่ค่อนข้างรุนแรงวันนี้เรารู้สึกว่าแฮปปี้ที่ไอดอลของเรามามีความสุขร่วมกับเ<ช>ราทุกๆอย่างเอาล่ะอ้มเชื่อว,ว่าเดี๋ยวในเทปนี้นะคุณผู้ชมขนาดพิธีกรเขายัางชื่นชมขนาดนี้รับรองว่าความความมันที่คุณผู้ชมจะได้สัมผัสเนี่ยจะต้องแบบระเบิดระเบ้อแน่นอนติดตามชมได้ในรายการสีโอดำนะคะขอบคุณพี่เบนด้วยนะคะที่มาเป็นไพเวเทพิเศษให้กับเรานะคะขอบคุณมากค่ะผมเดิไมไหมครับผมเดินเดินคนเดิมพี่เพิ่งเจรมา